อ้าวเจอกับ Blue Power อีกหนึ่งคันครับมาไกลครับคันนี้มาจากลำปางนะเสปอนครับมากับเพื่อนเจ้าแสงนะเพื่อนแสงนะครับ แฟนพันธุ์แท้หนึ่งคันครับคุณแสงเคย remap กับผมไปแล้ว 1.9 ตัวยกสูงวันนี้พาเพื่อนลงมาจากลำปางฮะมาหากันนะฮะอยาก remap Power X สไตล์ช่างแบงค์พร้อมสวิตช์ปิดเปิดควันสัก 60% มันลั่นแค่ไหนมาดูกันครับลงแม็ก RPF1 สีกันบอลเงินมาสีกันบอลเงินมาฮะสติกเกอร์ได้เรียบร้อยสวัสดีครับน้องปอน
นี่ครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
ตัดดังนะ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนแซงด้วยนะแหมมาหาถึงที่เลยนะนี่นะครับได้สติกเกอร์ไปเรียบร้อยแล้ว โซนลำปางดูคันนี้ไว้เลยนะครับโซนลำปางดูคันนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวลองปิดก่อนเอาแซงปิดควันก่อนกดสวิตช์ปิดเบิ้ล นะครับเข้าด่านได้นะครับเปิดสวิตช์ดิ เบิ้ล โอ้โหสุดติ่งครับสุดติ่งครับ พร้อมแล้วไป เป็นไงนะครับ ควัน 60% นะครับน้องแสงบอกว่า ผมมาไกลพี่สายควันจัดให้ครับ 60% ฮะ เบิ้ลตัดสับระเบิดได้โหดมากเลยนะครับมาจากลำปางขอบคุณเพื่อนด้วยนะคุณแสงนะ ก็ขับรถลงมาหลายสิบชั่วโมงเลยก็มาหากันนะ remap Power X สไตล์ช่างแบงค์ฮะฝากด้วยครับทีมงานหลากหลายจังหวัดเลยนะช่างตั้งกทมนะเอมินบุรีนะครับเอ็มชลบุรีช่างแบงค์ลพบุรีนะครับเบียร์โคราชนะ ช่างทูลกล่องซิ่งก็ ฝากด้วยอยากได้คลิปสไตล์อยากได้ไฟล์แบบนี้ตัดสับระเบิดดังๆแบบนี้ช่างแบงค์จัดให้ครับ remap Power X ครับขอบคุณน้องชายมาจากลำปางมากๆครับ